นะคะ ใหญ่มากเลยนะคะ นี่ค่ะ
ผักกาดเขียวปีค่ะ
เดี๋ยวเรามา ถอนกันนะคะ ต้นใหญ่มากเลยอะ
ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชม ถูกใจก็ฝากติดตามให้หน่อยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ
โอ้โห ต้นใหญ่ เอามือถอนไม่ออกค่ะ ต้นใหญ่มากเลย นี่ค่ะ มีข้างเดียวเนาะ ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ค่ะ มาทางนี้นะคะ นี่ค่ะ กาดเขียวปี
ใหญ่มาก
วางลงก่อนเนาะ นี่ค่ะ ใหญ่มากเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้นใหญ่มาก โอ้ต้นประมาณ2 กิโลได้ไหมเนี่ย ค่ะ ผักกาดเขียวปีค่ะ มีอยู่ต้นเดียวค่ะ ต้นใหญ่มากเลยนะคะ กาดเขียวปีค่ะ เนี่ยหลังบ้านมีอยู่หัวเดียว มีอยู่ต้นเดียวต้นใหญ่มากเลยค่ะ เดี๋ยวจะเด็ดแล้วค่ะ พอดีจัดแตง ใหญ่มากเลยค่ะ